Hello students. Wake up please. Time to study English with Teacher Vina. สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูวีณาแล้วนะคะ Today we will talk about time scale. วันนี้เราก็จะเรียนรู้เรื่องของการบอกเวลากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนวันนี้ คุณครูขออนุญาตเฉลยแบบฝึกหัดที่เราได้เรียนไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆหยุดวิดีโอของครูไว้ จากนั้นไปหยิบสมุดยางลบดินสอมานะคะ เพื่อตรวจเช็คแบบฝึกหัดที่เราได้ทำไปในครั้งที่แล้วกันค่ะ Ready? Let's go! ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จากรูปภาพข้อที่หนึ่ง What time is it? เวลาเท่าไหร่นะคะ เข็มสั้นชี้เลขสอง เด็กๆใส่สองได้เลยนะคะ ต่อไปดูที่เข็มยาวค่ะ เข็มยาวชี้เลขหกเป็นเวลา สามสิบ นาที ใส่ สามสิบ นาทีได้เลยนะคะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ เป็นอันจบบรรทัดที่หนึ่งค่ะ จากนั้นบรรทัดที่สอง ใส่ is รอไว้เลยนะคะ สองภาษาอังกฤษคือคำว่า two สามสิบ คือคำว่า thirty แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ใส่จุด full stop นะคะ จบแล้ว สังเกตเช็คตัวสะกดให้เรียบร้อยนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ Number two ข้อที่สองค่ะ เข็มสั้นคือเข็มสีน้ำเงินนะคะ ชี้ระหว่างเลขสิบกับเลขสิบเอ็ด แต่ว่ายังไม่ถึงเลขสิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นต้องตอบสิบค่ะ นักเรียนใส่สิบได้เลยนะ จากนั้นเข็มยาวชี้เลขเก้า เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็ใส่ สี่สิบห้า ตามด้วยจุด full stop ค่ะ บรรทัดต่อไป is สิบ คือคำว่า ten สี่สิบห้า คือคำว่า forty-five จบประโยคมีจุด full stop เห็นไหมคะ very easy การบ้านง่ายมากเลยถูกต้องกันไหมเอ่ย ถ้าใครผิดแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้เลยค่ะ การบอกช่วงเวลาต่อไป คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้การบอกช่วงเวลาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ คือการใส่ช่วงของเวลานั่นเอง มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ Say after me please อ่านตามค่ะ In the morning. In the morning แปลว่าช่วงเช้าค่ะ ใช้หลังเที่ยงคืนจนถึงก่อนเที่ยงวันค่ะ Next คำต่อไปค่ะ Say after me อ่านตาม In the afternoon. In the afternoon.
แปลว่าช่วงบ่ายค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะครูเคยบอกแล้วคำนี้ค่ะ T H E อ่านว่า the ให้นักเรียน แลบลิ้นออกมานิดนึงระหว่างฟันบนและฟันล่างนิดเดียวนะคะ อ่านว่า the the โอเคค่ะคำว่า the ตัวนี้ถ้านำหน้าสระ A E I O U ให้อ่านว่า the ค่ะ ให้อ่านว่า the ค่ะ โอเคนะคะ In the afternoon ใช้ช่วงหลังเที่ยงวันจนถึงก่อน สิบแปดนาฬิกาก็คือก่อน หกโมงเย็นนั่นเอง อีกคำหนึ่งนะคะ In the evening in the evening แปลว่าช่วงเย็นค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ the ตัวนี้นะคะ the ตัวนี้นำหน้าสระคือตัว e เห็นไหมคะ เราต้องอ่านว่า the นะคะ ใช้ตั้งแต่หลัง สิบแปดนาฬิกา ก็คือหลัง หกโมงเย็น จนถึงก่อนเที่ยงคืน หรือเทคนิคการจำนะคะ เด็กๆก็จำว่าถ้ามืดแล้วหลัง หกโมงเย็นนั่นหมายความว่ามืดแล้วก็ใช้คำว่า in the evening นั่นเองค่ะ Let's review number one to twelve ทบทวนคำศัพท์ตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง Read together อ่านไปพร้อมกันนะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve Well done เก่งมากค่ะ Let's review minute numbers มาทบทวนตัวเลขที่บอกนาทีกันนะคะ มาดูเป็นภาษาไทยก่อนค่ะ เข็มยาวชี้เลขหนึ่งคือห้านาที เข็มยาวชี้เลขสองคือสิบนาที นั่นหมายความว่าเราเพิ่มทีละห้า อ่านพร้อมกันนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบ เราไม่เขียนเราเขียนคำว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ห้า ภาษาอังกฤษคือคำว่า five สิบ ten สิบห้า fifteen ยี่สิบ twenty ยี่สิบห้า twenty-five สามสิบ thirty สามสิบห้า thirty-five สี่สิบ forty สี่สิบห้า forty-five ห้าสิบ fifty ห้าสิบห้า fifty-five o'clock เมื่อเข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะ What time is it? เวลาเท่าไหร่ เทคนิคบอกแล้วนะคะ ดูที่เข็มสั้นก่อนค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสาม ภาษาอังกฤษคือคำว่า three เข็มยาวชี้เลขสิบสอง จำได้ไหมเอ่ย ว่าใช้คำว่าอะไร Well done เก่งมากค่ะ ใช้คำว่า o'clock ต่อไปบอกช่วงเวลาค่ะ จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น คือช่วงเช้าคุณครูกำหนดให้ ช่วงเช้าใช้คำว่า in the morning เก่งมากค่ะ Don't forget full stop mark อย่าลืมจุด full stop นะคะ เขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งคือนำตัวเลขมาแทนตัวอักษรก็คือ สาม นั่นเองค่ะ Say after me อ่านตามค่ะ It's three o'clock in the morning. Very good. เขียนเป็นเลขดิจิตอลได้คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ Number two what time is it? เวลาเท่าไหร่ใส่ is รอนะคะ จากนั้นไปดูเข็มสั้นค่ะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข เก้า กับเลข สิบ แต่ยังไม่ถึง สิบ นะคะ ดังนั้นคำตอบคือเลข เก้า ค่ะ เก้า ภาษาอังกฤษคือคำว่า nine จากนั้นเข็มยาวชี้เลข ห้า กี่นาทีคะ เก่งมากค่ะ ยี่สิบห้า นาทีคือ twenty-five บอกช่วงเวลาค่ะ ช่วงเช้าใช้คำว่า in the morning. Very good. เขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือ เก้า ก็คือ nine ก็คือ เก้า twenty-five คือ ยี่สิบห้า เราก็ใส่แทนนะคะ Say after me please อ่านตามค่ะ It's nine twenty-five in the morning. Very good. หรือเขียนเป็นเลขดิจิตอลคือ เก้าจุดสองห้า นั่นเองค่ะ Number three ข้อที่สาม What time is it? ไปดูเข็มสั้นค่ะ ชี้เลข สาม สาม คือ three เข็มยาวชี้เลข สิบสอง ใช้ o'clock บอกช่วงเวลาค่ะ คุณครูให้มาช่วงบ่ายใช้คำว่า ช่วงบ่าย in the afternoon ค่ะ คือหลังเที่ยงนั่นเอง สามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ three ตัวนี้ก็คือเลข สาม นั่นเอง Say after me please อ่านตามค่ะ It's three o'clock in the afternoon. Very good. เลขดิจิตอลคือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ Number four what time is it? เวลาเท่าไหร่ เขียน is รอนะคะ เข็มสั้นชี้เลข ห้า ห้า ภาษาอังกฤษคือ five เข็มยาวชี้เลข สอง สอง คือกี่นาทีคะ สิบ นาทีค่ะ คือคำว่า ten นั่นเอง บอกช่วงเวลา ช่วงบ่ายใช้คำว่า in the afternoon ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ five คือ ห้า ten คือ สิบ เขียนเป็นตัวเลขแทนได้ค่ะ Say after me อ่านตามนะ It's five ten in the afternoon. Very good. เลขดิจิตอลคือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ Number five ข้อที่ ห้า ค่ะ What time is it? เวลาเท่าไหร่ Is มาดูเข็มสั้นค่ะ ชี้เลข เจ็ด เจ็ด ภาษาอังกฤษคือคำว่า seven เข็มยาวชี้เลข สาม เป็นเวลากี่นาทีเอ่ย Very good. fifteen สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ บอกช่วงเวลาค่ะ คุณครูบอกว่ามืดแล้ว นั่นคือหลังหกโมงเย็น ถ้าเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการก็คือเจ็ดก็คือหนึ่งทุ่มนั่นเองค่ะ มืดแล้วเราใช้คำว่า in the evening ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนเป็นตัวเลข seven คือ เจ็ด fifteen คือ สิบห้า Say after me อ่านตามค่ะ It's seven fifteen in the evening เลขดิจิตอลคือ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป number six What time is it? เวลาเท่าไหร่ ดูเลยค่ะ It's เข็มสั้นชี้เลข แปด ค่ะ แปด ภาษาอังกฤษคือคำว่า eight เข็มยาวชี้เลข หก เป็นเวลากี่นาทีคะ สามสิบ นาทีค่ะ คือคำว่า thirty บอกช่วงเวลาค่ะ คุณครูบอกว่ามืดแล้ว นั่นก็คือหลัง หกโมงเย็น เราใช้คำว่า in the evening Very good เก่งมากค่ะ เขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ eight คือ แปด thirty คือ สามสิบ ค่ะ Say after me อ่านตามค่ะ It's eighty sorry It's eight thirty in the evening. Again อีกครั้งหนึ่งนะคะ It's eight thirty in the evening. Very good. เลขดิจิตอลคือ แปดจุดสามศูนย์ ค่ะ ต่อไป let's practice มาฝึกปฏิบัติกันนะคะ ให้เด็กๆตอบคุณครูว่าเป็น in the morning คือช่วงเช้า in the afternoon ก็คือช่วงบ่าย in the evening ก็คือช่วงเย็นคือมืดแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ It's seven thirty เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วครูให้คำว่าเช้ามา เด็กๆใช้คำว่าอะไรดีคะ Well done เก่งมากค่ะ ใช้คำว่า in the morning แปลว่าช่วงเช้านั่นเองค่ะ Number two It's ten forty-five สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ คุณครูบอกว่าหลัง สิบแปดนาฬิกาก็คือมืดแล้วหลังหกโมงเย็น ใช้คำไหนดีคะ Very good ใช้คำว่า in the evening. Number three ข้อที่สามค่ะ It's one fifty หนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ คุณครูบอกว่าหลัง สิบสองนาฬิกา หลังเที่ยงก็คือช่วงบ่ายๆนั่นเอง ใช้คำว่าอะไรคะ ตอบพร้อมกันดังๆเลยค่ะ Please answer louder. Very good. คือคำว่า in the afternoon นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างของ homework ค่ะ เป็นตัวอย่างของการบ้านนะคะ ให้เด็กๆดูให้เข้าใจนะ เพื่อจะได้ทำการบ้านได้ถูกต้องค่ะ คุณครูให้เวลาตัวเลขมา คุณครูเรียกคำว่าเช้า นักเรียนก็แต่งประโยคจากที่เราได้เรียนมานะคะ ใส่ is รอค่ะ จากนั้น สิบ ก็คือคำว่า ten ห้าสิบห้า ก็คือ fifty-five ช่วงเวลาค่ะ คือช่วงเช้าก็คือคำว่า in the morning และอย่าลืมใส่จุด full stop นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ไปดูการบ้านว่ามีกี่ข้อ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ คุณครูให้ตัวเลขและให้ช่วงเวลามาด้านหลัง หวังว่านักเรียนจะทำถูกต้องนะคะ โดยการดูรูปแบบจากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ยากจนเกินไป ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ให้กลับไปดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนค่ะ Every time, everywhere, we can learn. ทุกเวลาทุกที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ดังนั้นอย่าหยุดเรียนรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ See you again. Goodbye.